<coughs> อ่ะ มีไหมครับ โอเคนะครับ ก็ คนที่เข้ามาแรกๆนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีความ นะครับกระตือรือร้นนะครับก็ อันนี้นะธนวัฒน์ปานทองนะโอเคนะครับอืมก็ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เจ็ดคนแรกนะครับที่เข้ามาถือว่ามีความ กระตือรือร้นนะครับอ่ะ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับก็จะ เราก็จะมาเรียนนะครับอ่าแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ก็เป็นการเรียนวันนี้ก็คง ง่ายๆนะครับอ่าเอาสิ่งที่เรียนมาแล้วในสองวันที่แล้วนะครับมาใช้นะครับ อ่า อ่า <coughs> มีใครยังไม่เช็คอีกครับ ที่เข้ามาแล้วยังไม่เช็คชื่ออีก ลองกด หันษา รัชนีวัน กนกวันนะครับ โอเครัชนีพรวราลักษณ์โอเคครับ อ่ะโอเค น่าจะหมดแล้วมั้งอ่า <coughs> คราวนี้ก็เรียนนะฮะ อ่ะ คำถามนะครับ เราจะหาความถี่จากสูตรใดครับ สูตรนี้ง่ายๆครับพื้นฐานเลย สูตรหาความถี่ครับ จำนวนรอดหารด้วยเวลาเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับชื่ออะไรครับ ใครตอบ ธนรัตน์ปานทองโอเคครับ ครับ
พี่บ๊วตคะมีมีส่วนลับอยู่เรื่องหนึ่งนะคะหนูฝากพี่บ๊วตไปเป็นให้หน่อย
โอเคครับเดี๋ยวสอนแป๊บนึงครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะครับตอบว่าไงครับ เมื่อแกว่งลูกตุ้มลูกใหญ่ลูกเล็กจะเป็นยังไงครับ อ่า เมื่อกี้ในมันก็พูดไปแล้วนะครับในสไลด์เมื่อกี้นี่นะครับ อะไรนะฮะ แกว่งตามนะครับชื่ออะไรครับ กัลยาณีเลขที่ ยี่สิบเอ็ด โอเคถูกนะครับเมื่อ ลูกตุ้มใหญ่แกว่งก็ลูกตุ้มเล็กก็แกว่งตามนะครับ อ่า <coughs> มันจะมีลูกตุ้มหลายๆลูกตุ้มนะครับลูกตุ้มลูกใด ที่ มี การกระจัดมากที่สุดครับ เชือกยาวที่สุดใช่ไหมครับอ่าถูกต้องนะครับชื่ออะไรครับ พระเนตรนะครับโอเค เพราะว่าลูกยาวที่สุดนั้นนะครับมันมีความยาวเชือกเท่ากับนะครับลูกตุ้มลูกใหญ่นะครับถ้าไม่มีความถี่เท่ากันนะครับเกิดการสั่นพ้องร่วมกันเองนะครับ อ่ะข้อหนึ่งนะครับ การกระตุ้นให้ สั่นอย่างอิสระนะครับนะครับความถี่นี้เรียกว่าความถี่อะไรครับ อ้าวลองตอบดูนะ ความถี่ธรรมชาติเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับชื่ออะไรครับ สกุลรัตน์นะครับ อ่ะ ตอบข้อที่สองครับ เกิดปรากฏการณ์ใด อ่าถูกต้องครับชื่ออะไรครับ โอเคครับ อ่ะโอเค ห้าสิบความยาวเชือกนะครับ อ่า ใช้สัญลักษณ์อะไรนะฮะแล้วก็หน่วยนี้ ใช้ได้หรือยังครับต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยอะไรครับ อ่า L นะครับใช้ค่าเท่าไหร่ครับ อ่าถูกต้องครับชื่ออะไรครับ โอเค อ่ะคำถามต่อไปเนี่ยครับเขาให้หาความถี่นะครับ แต่เรารู้ความยาวเชือก อ่าถามว่า เรา จะหาจากสูตรใดครับอ่าที่เราเรียนมานะครับเกี่ยวกับเห็นไหม ที่มีความยาวเชือกจะหาความถี่ใช้สูตรใดครับ โอเมก้า อืมสูตรที่มีความถี่ที่เกี่ยวข้องกับ L นะครับสูตรไหนนะ เศษหนึ่งส่วนสองพาย คูณ รูท รูท L ส่วน G ถูกไหมครับ เกือบถูกนะแต่ยังไม่ถูกนะ อ่าตอบใหม่เลยครับ พูดใหม่เลย เอออ่า F เท่ากับหนึ่งส่วนสองพายรูท G ส่วน L ให้เองครับ ให้ธนรัตน์ โอเค อ่ะตอนนี้ รู้มวลนะครับแล้วก็รู้ค่า K ของสปริง จะหาความถี่จากสูตรใดครับ อ่าถูกต้องนะครับ F เท่ากับหนึ่งส่วนสองพายรูท K ส่วน M นะครับชื่ออะไรครับ สกุลรัตน์นะครับ อ่ะโอเค นะครับ ก็นะครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ใครที่ ทำแบบฝึกหัดส่งแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เสร็จก็พยายามให้เสร็จก่อนวันอาทิตย์นะครับอ่าไม่ดิ้นพอกหางหมูนะครับ ถ้าหลังวันอาทิตย์ไปแล้วก็คงเป็นงานใหม่นะครับ งานใหม่ ส่วนเพื่อนที่ เข้าเรียนออนไลน์ไม่ได้ติดต่อไม่ได้นะครับ ใบงานครูฝากไว้ห้องวิชาการนะครับ ให้มารับเอาไปทำนะครับมาส่งนะครับ วันนี้มีใครมีคำถามไหมครับ ไม่มีเนาะ อ่าเช็คเช็คชื่อตามใบงานครับ ที่เช็คชื่อมาก็คือเช็คชื่อคนที่ เข้ามาก่อนเพื่อนนะครับอ่าจะได้มีคะแนนจิตติพิสัยให้นะครับ คนที่เข้ามาที่หลังก็ถือว่า มาเรียนนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ดีแล้วนะครับแต่วันหลังให้มา มาให้เร็วกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับ อ่าโอเค วันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ สวัสดีครับ